วันนี้อยากได้เงิน10 ล้านรู้แล้วต้องไปคุยกับแบงค์แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้นะเราจะคุยก่อนอยากได้เงิน10 ล้านแนะนำตัวไหนดีพี่เล็งไว้นะพี่เล็งไว้ที่
ก็
SME กล้าให้เต็ม speed
ค่ะ ตัวเนี้ยเราจะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ไม่แบบไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ ซึ่งเราจะปล่อยสูงสุดอยู่ที่10
อ่า
ล้านบาท แต่ซึ่งเราจะดูจากรายได้ผู้ประกอบการเป็นหลัก
อ่า
ซึ่งเราจะไม่ให้ไม่เกิน3เท่าของรายได้อะค่ะ
ต้องเปิดบริษัทมาแล้วกี่ปี
3 ปีค่ะ
ส่วนทุนต้องเป็นบวกไหม
ต้องเป็นบวกผู้ถือหุ้นห้ามติดลบ ส่วนยอดขายอะค่ะของปีล่าสุดเนี่ย
ต้องกำไรไหม
ต้องกำไร
แล้วปีก่อนหน้านี้ไม่กำไรได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าส่วนผู้ถือหุ้นห้ามติดลบเท่านั้นเอง
อ๋อก็คือไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่ก็อาจจะต้องให้บสยค้ำ
ค่ะ ใช่ เป็นบสยค้ำค่ะ
เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจที่เปิดมามากกว่า3 ปีมีกำไรส่วนทุนเป็นบวก
ใช่ซึ่ง
จำกัดอุตสาหกรรมไหมหรืออุตสาหกรรมไหนก็ได้
ตอนเนี้ยคืออุตสาหกรรมอะไรก็ได้
ติดต่อได้ทุกไทยเครดิตทุกสาขาเนาะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาน่ารักเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นใครอยากได้เงินทุนในการต่อยอดหรือว่าหมุนเวียนในธุรกิจติดต่อได้ที่ไทยเครดิตนะคะนี่สินเชื่อเช่าซื้อเครื่องจักรเครื่องมือ
ค่ะ
เนี่ยคือ product โปรแกรมของธนาคาร